สพป.ชัยนาท จัดประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่ 4 ประจำปี 2566 สวัสดีค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท จัดประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่ 4 ประจำปี 2566 โดยมีนายนิรุตเข็มเงิน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท เป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยคณะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ผู้อำนวยการกลุ่ม หน่วย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ผู้บริหารสถานศึกษา รองผู้บริหารสถานศึกษา และรักษาการโรงเรียน โดยก่อนเข้าระเบียบวาระการประชุม ได้มีพิธีร้องเพลงชาติ เพลงสดุดีจอมราชา กล่าวคำปฏิญญาเขตสุจริต พิธีมอบเกียรติบัตร และแนะนำตัวผู้บริหารสถานศึกษา รองผู้บริหารสถานศึกษา ที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งใหม่
ในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
สวัสดีค่ะนางสาวนิชนันท์รุจิราภัทรสิทธิ์ค่ะโรงเรียนชุมชนวัดดักขนุนค่ะ
สวัสดีครับนายสงขลาคำแก้วโรงเรียนบ้านหนองจานครับเนินขามครับ
ในการประชุมครั้งนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ได้มอบกรอบการทำงานนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท เน้นการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง เรียบง่ายไปด้วยกัน กิจกรรมนโยบายชัยนาทสมาร์ทโมเดล ขอความร่วมมือผู้บริหารสถานศึกษาให้เกาะติดพื้นที่รายงานทันทีเมื่อมีเหตุการณ์ โดยมีเป้าหมาย ชัยนาทเมืองเด็กดี เด็กเรียนดี เด็กมีความสุข ณ ห้องประชุมเจ้าสามพระยาชั้น 3 สพป.
ในช่วงของการเดินทางออกจากโรงเรียน
ชัยนาท
ไปถึงบ้าน
นวพลจบศรี
นะตรงนี้ท่านต้
นักประชาสัมพันธ์สพป.
องมีการวางแผน
ชัยนาทถ่ายภาพ
นะครับ การวางมาตรการต่างๆนะครับ
หทัยชนกกลิ่นน้อย ครูโรงเรียนวัดใหม่สัทธาราษฎร์รายงาน
นะเมื่อเราวางแผนแล้ว เกิดเหตุก้าวที่2ห้องเรียนนะครับตอนนี้พร้อมแล้วหรือยังนะครับนะทั้งการจัดโต๊ะเรียนต่างๆการทำความสะอาดป้ายนิเทศต่างๆอะไรที่มันผ่านไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ใช้นะ5 สยังใช้ได้ดีอยู่นะครับท่านลองไปดูแล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับ
การย้ายและแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารการศึกษานะครับ กรณีย้ายปกติในรอบนี้จำนวน10 รายนะครับ ตอนนี้น่าจะเดินทางไปรับตำแหน่งยังสถานศึกษาใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ
การจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลนะครับในระบบการจัดเก็บข้อมูลรายบุคคลหรือ DMC ของเรานะครับ ครั้งที่ 2 คือภาคเรียนที่2/2566 นะครับ ซึ่งสป.ชัยนาทได้มีหนังสือแจ้งโรงเรียนดำเนินการแล้วนะครับ ขอให้โรงเรียนดำเนินการในการปรับปรุงข้อมูลนะครับ ให้เสร็จสิ้นนะครับภายในวันที่ 31 ตุลานะครับ เพื่อที่จะได้ดำเนินการในการตรวจสอบข้อมูล แล้วก็จะมีการยืนยันข้อมูลในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะครับ
โดยให้จัดส่งแบบรายงานนะครับปค1ปค4และปค5และแบบติดตาม นะครับให้กลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทนะครับ ภายในวันที่ 18 ตุลาคม ที่ผ่านมานั้นนะครับ ขณะนี้ยังมีโรงเรียนที่ส่งรายงานมาแล้วจำนวน101โรงเรียนนะครับ เป็นข้อมูลณวันที่ 26 ตุลาคมนะครับ
ทางท่านผอ.โรงเรียนบางโรงเรียนยังมีคำสั่งมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ยังไม่เป็นปัจจุบันนะคะ ยังมีอยู่หลายโรงเรียนเลย ยังไงรบกวนถ้าเกิดวันนี้กลับไปท่าน พยายามทำให้มันเป็นปัจจุบันที่สุด เพื่อที่จะเป็นการป้องกันเรื่องร้องเรียนต่อไปในอนาคตนะคะ แล้วก็อยากให้มีหลักฐานการรับทราบคำสั่ง จะอยู่ในหน้าเดียวกันหรืออยู่อีกหน้าหนึ่งก็ได้ค่ะ
เงินบริจาค ไม่ว่าจะเป็นเงินผ้าป่าหรือผู้ที่ มีความประสงค์จะบริจาคเพื่อการใดก็แล้วแต่ของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนไม่ได้ออกใบเสร็จรับเงินเลย นะคะ ซึ่งด้านรับกับด้านจ่ายจะต้องสอดคล้องตรงกัน ท่านมีด้านรับมาเท่าไหร่ นะคะ ท่านต้องมีด้านจ่ายในด้านเอกสารหลักฐานถูกต้องตรงกันนะคะ
รักสพป.ชัยนาท สร้างสพป.ชัยนาท